ผมนึกว่าใครอ๋อน้องชายคนนี้นะครับผมติดตามและชื่นชมเขาซึ่งสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะเลาะผ่านทางโลกโซเชียล TikTok นะครับ
ครับผม
เดินทางมาจากจังหวัด
นครพนมครับพี่
พอดีเลยอยากจะถาม
ครับ
นครพนมมาน้อง
ครับแม่นครับนครพนม
อ๋อเคยติดตามอ้ายมาก่อนบ่
7 ปีแล้วครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆ7
ครับผม
ปีตั้งแต่ยุคแรกๆที่ไอ้ผมยาวๆเลยเป็นบ่
ครับผมยาวครับตั้งแต่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงนะครับผม
อ๋อเป็นชาวอำเภอนครพนม
ครับ คนอำเภอบ้านแพงครับผม
บ้านแพง
แม่นครับ
โอ้หูจักกันกับเสียงเพียวเนาะเห็นเสียงเพียวบอกถึงไอ้ฟังตลอด
ครับ แม่นครับใกล้กันครับ สำเนียงย้อบ้านใกล้กันครับผม
สำเนียงย้ออ๋อย้อ นั่งก็ต้องละนั่งข้าวหนึ่ง
ผ่านมาดูอยู่บริเวณ
บ่
ยันไอ้ยากเรียกยากงานนะครับ
โอ้ยากเอานั่งคุยกับไอ้เนี่ยข้าว
ครับผม
พอดีแหละเด็กถาม <laughs> มันเป็นไงน้ำมันทางหุ่นไปเลย คุดดีเลยว่าน้องละทางดูไว้เฮาดีหรอกเนาะคือจะมาคือทางบ้านเฮาหรอกเนาะ
น้ำมันแพงย้อนผมแต่งกระสอบนี่แหละครับ
แล้วมันแพงย้อนแต่งกระสอบ
ครับผมเขาว่าล้อเลียนเขา
จริงๆแล้วก็คือ พี่ยังมองว่ามันเป็นความในด้วยสังคมในโลกปัจจุบันนี้มันความเครียดหลายน้องสิ่งที่เห็นให้คนยิ้มได้หัวเราะได้ไอ้มองว่ามันยังเป็นเรื่องดีอยู่เด้
ครับผม แมน ครับผม
เพราะว่าทุกมือนี่เนาะบ้านเมืองเฮามันก็มันปัญหามากมายหลายอย่าง
ครับ
อันไหนที่เห็นให้คนมีเสียงรอยยิ้มเสียงหัวเราะเห็นอยู่ตั้งไปเต้นอยู่เทิงกับไอ้ทรายนะ
ของสายครับ
ทะเลทรายที่แท้มันเป็นกองทรายไอ้ก็ยังได้กดไลค์อยู่
ครับผม ครับผม
ก็โอ้ประธานฮ่างไงเนาะ
ครับผม
โอ้ประธานฮ่าง นึกว่า <laughs> เจ้าพ่อบ่อน้ำมันมาจากที่ไหนที่แท้เจ้าพ่อบ่อบาดาลเองครับ <laughs> ก็คือ ผมก็ติดตามชื่นชมน้องเขามาโดยตลอด ซึ่งไอ้ครั้งหนึ่งไอ้เห็นอยู่ในคลิป TikTok น้องเคยใส่เสื้อรุ่นแรกของไอ้เลย
ครับแมนครับ
โอ้นะฮะน้องเขาเคยใส่เสื้อรุ่นแรกเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับเสื้อจอนนี่มือปราบผมยังตกใจเลยครับว่าคนคนนี้เขาเป็น FC รุ่นแรกๆนะครับวันนี้ผมดีใจที่เขาได้เดินทางมาเที่ยวหาผมนะครับที่อุบลราชธานีนะครับเนาะ ไปซื้อเหรียญจริงๆแล้วซื้อเหรียญอย่างซื้อยังน้อง
ซื้อกึ่มครับ
เป็นชาวอำเภอบ้านแพงเลยเนาะอ๋อ
ครับผม เปิดเผยที่แรกเลยนะครับชื่อกึ่ม
กึม
ครับ
แมนบ่
ครับไอ้เจ้านี่บ่ถามกับบ่บอกเลยครับ
แมนบ่ขันมือถามบ่บอก
ซื้อขี้ลายครับ
โอ้ยซื้อเท่ได้วะซื้อเท่
<laughs> บ่าวกึ่มเลยนะครับ
มื้อนี้จังไหนคือได้มาทางอุบลน้องล่ะ
อัน
มาส่งนาวินเป็นบ่
มาส่งนาวินครับ
มานี่ดิมานี่มาเข้ากล้องนี่ นาวินแม่จ๋าหรือพ่อจ๋ากันนะ
แม่จ๋าครับ
นาวินแม่จ๋า นี่ก็น้องฮักนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องนวินสวัสดีครับผม
น้องนาวินได้มีผู้สาววะดิ
มีผู้สาวอยู่บ้านติดกันกับผม
โอ้ มีผู้สาวเหรอพี่นี่
นั่งรถโดยสารไป14 ชั่วโมง ครับผมผมเลยรีบโตน
โอ้
ขากลับก็แล้วอาสามาส่งน้องครับ
โอ
ครับขอบคุณ
ผม
้น้ำใจโอ้น้ำใจอ้ายไส้เพิ่นคือนั่งรถไปตั้ง14 ชั่วโมงไปหาผู้สาวอยู่อำเภอบ้านแพง ไอ้ถามด้วยไปพ้อกันยังไงความรักนี่ในโซเชียลเป็นบ่
ขอใน TikTok ครับผม
พ้อใน TikTok เขาหักเฮาบ่หรือเขาตัวเฮา
บ่ฮู้คือกันครับ
บ่ฮู้คือกันแน่เนี่ยเด้คนบ้านตัวยังไม่เห็นคนบ้านได้บ่ได้เด้ ฮักเขาไปหรอบ่ฮักเขาไปเบิดใจหรอบ่ โมเมนต์เขาบ่กล้าเปิดตัวมึงดอกว่า ได้ก็ต้องขอบคุณไอ้ซ่ายที่มันมีน้ำใจมันบ่
ครับผม
เดินทางมาส่งนี่กระดาว TikTok ครับนี่กระดาว TikTok นะครับมาหาผมมาแต่ใส่อีกกันนะครับแต่บัดพ่อได้คุยกันแล้วนะครับน้องๆทั้งสองก็มีตั้งแต่เรื่องเล่าดีๆผ่านทางโซเชียลให้คนได้ติดตาม ผมเนี่ยผมเป็นผู้เสพโซเชียลคนหนึ่งถ้าพูดได้พูดถึงได้ผมก็อยู่ในโลกของโซเชียลมานานตั้งแต่ยุคแรกๆของ Facebook ก็ได้
แม่นครับ
พอผมดูน้องๆคนไหนอันไหนไม่เหมาะสมผมก็จะคอมเมนต์หลังไมค์เตือน
ครับ
และบอกกล่าวแต่อย่างนาวินก็ดูน่ารักทำกับข้าวคอนเทนต์อย่างของประธานฮ่างเขาก็จะมีแต่มุกแก๊กตลกอยู่โดยตลอด <laughs> เห็นนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างจอนนี่มือปราบกับประธานฮ่าง <laughs> เจ้าพ่อบอน้ำมันโอ้ที่แรกว่าผู้ใดมาผู้เจ้าพ่อบอน้ำมันกะ ดีใจเลยกะชื่นชมมาโดยตลอดครับเดี๋ยวขันมีโอกาสอะไรไปทางนั้นประธานฮ่างเดี๋ยวสิขออนุญาตไปตามอยู่ตลอดเห็นว่าไปติดต่อกันอยู่ตลอดเนาะ
แม่นครับติดต่อ
ก็จังว่าล่ะครับ
ช่วงนี้ก็กระแสถ้ำนาคีครับ
เขาบอก
ถ้ำนาคีอำเภอบ้านแพงนะครับ
อ๋อ
จังหวัดนคร
เดี๋ยวมีโอกาสอะไรไปเที่ยว
ติดกันกับถ้ำนาคาบึงกาฬเลยครับ
อ๋อเอาที่เป็นที่ดังๆอะเนาะนาคาอยู่บึงกาฬกันอ๋อนาคีอยู่บ้านแพง
ครับผม ภูเขาลูกเดียวกันครับอยู่คนละฝั่งซื่อๆครับ
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสเนี่ยให้พี่จอนนี่ไปเที่ยวอำเภอบ้านแพงนครพนมเลยด้วยครับเด้อ
อ๋อเหรอ
ครับผมตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสก็คือถ้ำนาคีนะครับ
อ๋อ
อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ในภูลังกาในภูลูกเดียวกันในฝั่งอีกฝั่งบึงกาฬนี่จะเป็นถ้ำนาคา ฝั่งทางนี้นี่เป็นถ้ำนาคีครับผม แต่ถ้ามีโอกาสก็ไปเข้าฉากให้น้องนี่เด้อ
ได้
กำลังเห็นหนังอันมนฮักบ้านแพง
อ๋อมีโอกาสยังติดต่อมาหาเนาะ
เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาคนะ
โอ้ไอ้ยิงนับถือมาหอดทงหน้าไอ้แล้วมีโอกาสไปกราบไหว้ปู่ย่าไอ้น้ำในเด้อ
ผมนับถือ
ไปกราบไหว้ปู่ย่าไอ้น้ำโอ้ทำอ๋อไอ้เพิ่งได้ความรู้เนาะแต่ไอ้ติดตามอยู่ถ้ำนาคาเนี่ยบึงกาฬนี่จะติดตามอยู่แต่เพิ่งได้ยินถ้ำนาคีแต่เห็นผ่านๆอยู่ในโซเชียลอยู่อ๋ออยู่อำเภอบ้านแพง
ครับผม
คือภูเขาเรียกภูเขาอะไรนะภู
ลังกาครับ
อ๋อ
เป็นภูเขาลูกเดียวกัน
โอ้ครับพี่น้องครับ หากมีโอกาสนะครับบ้านน้องชายผมอยู่อำเภอบ้านแพงก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายและก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับถ้ำนาคีนะครับเนาะ อยู่ที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
นครพนม
อำเภอบ้านแพงนี่ห่างจากตัวจังหวัดกี่กิโลครับ
100 กิโลครับ100 กิโล
เอ้ามันอยู่โซนทางไหน
ติดบึงกาฬครับ
อ๋อไปทางทิศติดบึงกาฬ
ครับผม
นครพนมขึ้นไปทางบึงกาฬ
ครับผม
บ้านแพงติดโขงไหม
ติดโขง
เอ้าอำเภอบ้านแพงติดโขงบอก
ครับผมว่าจะให้น้องกันไหลน้ำโขงมาอยู่ครับ
<laughs> มาลงบ้านพอดีบ้านก็ติดโขงนะครับการนี้ครับคือความรักของพี่น้องชาวโซเชียล ติ๊กดาว TikTok ประธานฮ่างกับดาว TikTok น้องนาวินนะครับด้วยความเป็นพี่น้องมิตรภาพเชื่อมกัน น้องเขานั่งรถไปหาความรักอยู่ที่บ้านแพง พอพี่ชายคนนี้รู้ข่าวแม่นวะกะเดินทางมาส่ง พอดีก็ถือโอกาสถ่ายคลิป นะครับได้เล่าลึงและทุกเมื่อนี้กะอยู่กับพ่อเนาะหลังจากที่คุณแม่เพิ่นนั่นเนาะเสียไปหลังจากนี้ก็มีได้ไปล่าสุดไอเห็นไปถ่าย MV เพลงของไอ้มอดกาฬสินธุ์เนาะ ก็20 ล้านวิวแล้วนะครับพระเอก MV 20 ล้านวิวนะครับเห็นอย่างนี้นะครับ ซื้อเพลงหยังวาระสุดท้าย ของไอ้มอดกาฬสินธุ์ของค่ายซ่องดูฮี่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมมีหยังหลายอันก่อนอื่นไอ้ขอเป็นกำลังใจให้ประธานฮ่างเด้อ
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับไอ้
และสร้างงานศิลป์ให้พี่น้องเฮาได้ชื่นชมติดตาม
ครับผม ครับ
และได้มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะต่อๆไปพี่จอนนี่ขอเป็นกำลังใจให้เช่นกันกับนาวินก็สร้างงานศิลป์ต่อๆไปนั่นแหละช่วงชีวิตของคนเฮามันมีช่วงเวลาอยู่เวลาหนึ่งเท่านั้นแหละ ที่มันที่มีขึ้นหรือมีลง
ครับ
มือหนึงเขาขึ้น อันใดเขามีน้ำใจตอบแทนหมู่พวกเขาได้ให้ตอบแทน แต่มือใดเขาดาวลงสิ่งหนึ่งที่เขายังเหลืออยู่เขาก็ยังเหลือหมู่พวกแน่นอนจำคำสอนอ้ายไว้
ครับผมครับ
นะอย่างเช่นกันมื้อนี้ตรงมีน้ำใจแวะมายามอ้าย นาวินมีน้ำใจมายามอ้ายฮักแพงกันไว้มีหยังก็ซอยเหลือกัน
ครับ
มีโอกาสอ้ายสัญญาอ้ายสิพยายามไปเที่ยวหาบ้านแพงอ้ายสิไปเบิ่งบ่อน้ำมันโต
ครับผมสาธุให้ ครับผม
อ้ายสิเอา กูจะไปเอาสองแกลลอนมึงมาใส่ รถสุกกูอยู่แถวนี้ ครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ขออย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผมและก็ประธานฮ่างรวมทั้งน้องนาวิน ขอให้ทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ร่ำรวยเดินทางนะครับ เมาไม่ขับขับไม่โทร เช็คเส้นทางระหว่างเดินทาง ยังมีคนที่รักท่านรออยู่บ้านอยู่นะครับ ผมและทั้ง 3 คนนี้ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในปีใหม่ และปีต่อๆไปยาวๆครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ